สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมอ่ะวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีเมถุนนะครับ ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะครับผมสวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ time skip เอาไว้ให้นะครับผมโดยแยกเป็นการงานการเงินและความรักนะครับลงในช่องคอมเมนต์นะครับใครอยากกดไปดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปดูในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ให้การสนับสนุนติดตามช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามเกือบๆจะ หกพัน ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้เวลาหกโมงเย็นนะครับกิจกรรมไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการนะครับผมดูดวงฟรีท่านละหนึ่งคำถามก็ยังมีเช่นเดิมนะครับใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนกิจกรรมรายวันให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอาอายุลงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับและบอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วเดี๋ยวผมจะนำไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปสำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการทำนาย ดวง ด้วยด้วยการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะผมกับการทำนายดวงการงานการเงินความรักของชาวราศีเมถุนนะครับเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับขอดวงการงานของชาวราศีเมถุน ประจำเดือนมกราคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีเมถุนนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีเมถุนชาวราศีเมถุนนะครับช่วงประมาณปลายเดือนธันวาคมนี้คุณเจอกับปัญหาที่เข้ามาอาจจะเป็นปัญหาจากอิทธิพลมืดหรืออาจจะโดนการกดดันหรืออาจจะโดนอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะติดขัดค่อนข้างที่จะทำให้งานของคุณเนี่ยไม่ราบรื่นไปอย่างเท่าที่ดีนะผมหรือบางคนอาจจะโดนกดดันหรืออาจจะโดนกลั่นแกล้งนะผมอาจจะโดนกลั่นแกล้งจากผู้มีอิทธิพลหรือจากใครอะไรบางอย่างทำให้การงานของคุณเนี่ยเกิดความติดขัดผันผวนในช่วงปลายเดือนธันวาคมพอสมควรนะครับอาจจะโดนกลั่นแกล้งจากคู่แข่งก็เป็นไปได้นะผมอาจจะโดนกลั่นแกล้งจากคู่แข่งหรืออาจจะเกิดเกิดอะไรบางอย่างมาก่อกวนหรือเกิดความอิจฉาริษยาอะไรบางอย่างที่เข้ามาก่อกวนเกี่ยวกับกิจการการงานของคุณทำให้เกิดการที่คุณจะต้อง วุ่นวายพอสมควรเลยนะจะเป็นช่วงส่งท้ายปีที่คุณจะต้องวุ่นวายแล้วก็หนักอกหนักใจมากพอสมควรนะครับผมโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับสถานบันเทิงหรือเกี่ยวกับสถานที่อโคจรนะครับผมจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะปั่นป่วนค่อนข้างที่จะต้องหัวหมุนกับการทำงานหนักพอสมควรนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมแล้วก็พอเข้าสู่ในช่วงของเดือนมกราคมเหมือนปัญหาอะไรต่างๆมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับผมมันจะค่อยๆดีขึ้นแต่มันก็ยังมีภาพของการที่ยัง ยังไม่ค่อยชัดเจนอยู่แล้วครับผมเหมือนกับว่าเอ๊ะจะยังไงดีหรือจะไปข้างหน้าหรือจะถอยหลังหรือจะดีหรือจะแย่จะเป็นช่วงที่คุณจะค่อนข้างปั่นป่วนและค่อนข้างที่จะเหมือนกับคาดการอะไรไม่ค่อยจะได้นะผมแต่ถามว่ามันยังไปได้อยู่ไหมนะผมถึงมันจะเกิดเรื่องเกิดปัญหาอะไรต่างๆก็ตามแต่คุณยังสามารถที่จะแก้ไขมันได้ดีอยู่นะครับผมถึงแม้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ก็ตามนะผมทำให้คุณรู้สึกไว้ว่าเออมันมันมันคุณทำมันเต็มที่แล้วนะคุณใส่ความรู้สึกอะไรใส่อะไรทุกอย่างเนี่ยได้เต็มที่แล้วแต่ว่ามันก็ยังมีความไม่ชัดเจนมีความผันผวนเกิดขึ้นมากพอสมควรอยู่แล้วมันน่าจะส่งผลมาจากสิ่งที่มารบกวนคุณตั้งแต่ประมาณปลายเดือนธันวาคมแล้วนะครับผมแล้วก็ทำให้เดือนมกราคมเนี่ยต้นต้นเดือนเนี่ยคุณมีภาพของการที่เหมือนกับจะยังไงดีจะเอ้ยจะไปข้างหน้าได้ไหมโดยเฉพาะคนถ้าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับสีเทาๆหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับสถานที่อโคจรหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมจะเป็นช่วงต้นเดือนมกราคมที่คุณรู้สึกว่าคุณจะมันไม่ได้แย่นะไม่ได้ไม่ได้แย่ถึงขั้นที่แบบว่าคุณจะจะถึงขั้นที่ไปต่อไม่ได้นะคุณยังไปได้เรื่อยๆแต่ว่ามันแค่มันไม่ชัดเจนแค่นั้นเองนะครับผมแต่พอเข้าสู่ในเดือนมกราคมมันจะดีขึ้นนะครับผมแต่ดีขึ้นมาจากความตั้งใจความพยายามของคุณเองนะครับผมว่าสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมถ้าคุณทำธุรกิจแล้วคุณเจอกับปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะแก้ไขและฝ่าฟันมันไปได้ด้วยความพยายามและด้วยความอดทนของคุณเองนะผมจะเป็นช่วงที่คุณต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักแต่คุณก็จะทุ่มตัวทุ่มตัวเองจนสุดความสามารถเช่นกันนะครับผมแล้วก็ทำให้คุณผ่านวิกฤตหรือว่าผ่านปัญหาที่คุณเจอในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้ได้นะผมสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณคุณเจอปัญหาอะไรก็จริงแต่ว่าคุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ด้วยตัวของคุณเองด้วยการที่คุณทุ่มสุดตัวนะครับผมทุ่มจนบางคนอาจจะแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรอย่างอื่นเลยนะผมต้องแบบว่าต้องหมกมุ่นอยู่แต่กับงานนะผมแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมากพอสมควรแต่ว่าคุณก็จะผ่านมันไปได้ด้วยตัวของคุณเองด้วยความสามารถของคุณนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมเดี๋ยวผมดูให้ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผม โห จะเป็นช่วงที่คุณทำงานจนเหนื่อยเลยนะครับผมทำงานจนเหนื่อยจนแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรแล้วผมจะเป็นช่วงที่คุณแบบว่าเหนื่อยล้ากับการทำงานมากๆแล้วคุณต้องทุ่มกับมันจนสุดตัวนะครับผมแต่คุณก็จะผ่านมันไปได้ด้วยความชาญฉลาดของคุณเองนะครับผมคุณจะใช้สมองใช้อะไรของคุณในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผมและคุณจะผ่านมันไปได้อย่างดีและคุณจะภาคภูมิใจกับความสำเร็จของคุณซะด้วยนะผมมีไพ่ของทั้งตัว Lover และ Magician ขึ้นมานะผมในบางคนอาจจะใช้ sense ใช้อะไรบางอย่างในการแก้ไขปัญหาด้วยก็เป็นไปได้นะผมแล้วก็คุณจะสามารถผ่านมันไปได้แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแล้วผมจะเป็นช่วงที่คุณต้องทุ่มมันสุดตัวแต่คุณจะผ่านไปได้และคุณจะประสบความสำเร็จ จนที่สุดนะครับผมในเดือนมกราคมนี้จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกมีความสุขกับการทำงานและอะไรบางอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ปัญหาอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นจะจบไปแล้วผมจะผ่านไปได้และคุณจะประสบความสำเร็จกับมันแต่ส่วนหนึ่งก็มาจากความสามารถของคุณเองและเกิดจากการความชาญฉลาดในการแก้ไขปัญหานะครับผมจะเป็นช่วงที่ที่เป็นช่วงที่คุณจะต้องแก้อะไรทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองต้องทุ่มอะไรทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองนะจะไม่ค่อยได้รับการช่วยเหลือจากใครสักเท่าไหร่นะผมแต่แต่คุณจะผ่านไปได้นะผ่านไปได้ด้วยความชาญฉลาดด้วยความสามารถของคุณและจะเป็นเดือนที่คุณมีความสุขกับการทำงานนะแต่ถามว่าเหนื่อยไหมนะครับผมเหนื่อยไหมตอบได้เลยครับว่าเหนื่อยมากๆนะผมแต่คุณจะสำเร็จได้ในที่สุดและคุณจะสามารถผ่านมันไปได้ด้วยความสามารถของคุณนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ ก็ดูแล้วเหนื่อยนะแต่สุดท้ายคุณจะเอาชนะมันไปได้ด้วยความสามารถของคุณและคุณจะภูมิใจกับตัวคุณเองได้ในท้ายที่สุดนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับอ่ะต่อไปนะครับผมมาดูการเงินกันบ้างนะผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับขอดวงการเงินของชาวราศีเมถุนในเดือน มกราคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงิน ของชาวราศีเมถุน ในเดือนมกราคมนี้ด้วยนะครับผม ดวงการเงินของชาวราศีเมถุนประมาณช่วงปลายเดือนธันวาคมเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะการเงินของคุณเนี่ยผลิดอกออกผลนะไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมคุณมีการเงินที่ค่อนข้างจะโอเคแล้วก็สามารถที่จะดูแลค่าใช้จ่ายในครอบครัวของคุณได้มากพอสมควรนะถึงแม้คุณจะเจอกับปัญหานะปัญหาทางการงานเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลมาถึงการเงินของคุณสักเท่าไหร่นะผมในบางในบางคนอาจจะมีการวางแผนหรืออาจจะมีเก็บออมไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นไปได้นะผมทำให้คุณค่อนข้างที่จะมีการเงินที่อยู่ในฐานะที่ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับผมแต่ว่ามันจะไปสะดุดเอาจริงๆนะครับผมอาจจะเป็นไปได้นะที่ผลจากการทำงานของคุณที่คุณเจอปัญหาในช่วงปลายเดือนธันวาคมแล้วมันก็เลยทำให้คุณเกิดผลกระทบมาในช่วงต้นต้นเดือนมกราคมและอาจจะในบางคนอาจจะต้องระวังหน่อยนะต้องระวังต้องระวังคนมายืมเงินหรือว่าคนโกงหรือว่าอะไรต่างๆก็ตามนะเพราะไพ่ของคุณเนี่ยมีแฮงแมนขึ้นมานะผมแต่คุณก็จะผ่านมันไปได้อย่างรวดเร็วนะผมจะมีทิศทางไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วถึงจะเจอปัญหาที่ฝืดเคืองอะไรต่างๆเข้ามาบ้างก็ตามนะผมในช่วงประมาณต้นต้นเดือนมกราคมแต่คุณก็จะผ่านมันไปได้อย่างรวดเร็วแล้วคุณก็จะกลับมามั่นคงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ในเดือนมกราคมนี้จะเป็นช่วงที่คุณต้องทุ่มเทมากๆนะผมงานการงานของคุณก็เป็นสแตงการเงินของคุณก็เป็นแปดเหรียญนะผมเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่คุณต้องทำงานหนักนะแต่ถามว่าเงินของคุณยังมีทิศทางที่ดีอยู่ไหมถือว่ามีทิศทางที่ดีอยู่แต่คุณต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักและคุณก็ต้องทุ่มเทกับความตั้งอกตั้งใจในการที่จะโฟกัสกับการทำงานการหาเงินของคุณค่อนข้างจะหนักพอสมควรแต่ถามว่าเงินของคุณจะฝืดเคืองไหมในเดือนมกราคมนี้ไม่นะผมแต่ต้องผ่านเดือนต้นมกราไปก่อนนะต้นมกราจะมีเหตุการณ์หรือมีอะไรบางอย่างที่ส่งผลกระทบมาทั้งการงานการเงินอะไรของคุณก็ตามนะผมแต่ถ้าคุณทนผ่านมันไปได้นะผมเดือนดวงการเงินของคุณจะดีขึ้นนะครับผมแล้วก็มีทิศทางที่ไปข้างหน้าได้ดีมากขึ้นในเดือนมกราคมนี้นะผมประมาณกลางๆเดือนนะการเงินของคุณจะดีมากขึ้นแต่ถามว่าคุณยังต้องเหนื่อยอยู่ไหมก็ต้องเหนื่อยอยู่นะผมเกณฑ์การงานของและการเงินของชาวราศีเมถุนนะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักแล้วก็จะต้องทุ่มเทกับมันมากพอสมควรนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูภาพประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผม ค่อนข้างจะเหนื่อยนะผมค่อนข้างจะถามว่าการเงินของคุณค่อนข้างจะมั่นคงไหมก็ก็ก็มั่นคงนะแต่อาจจะไม่ได้อย่างที่คุณหวังเท่าไหร่นะผมในบางวันที่เยอะก็เยอะในบางวันที่ไม่ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ก็ก็ก็เสียเยอะเหมือนกันนะครับผมว่ามีไพ่ของตัวทั้งเจ็ดถ้วยแล้วก็ทั้งห้าไม้เท้าขึ้นมานะผมมีความผันผวนมีความอะไรต่างๆมีภาพภาพของการที่จะต้องหมุนเงินมากพอสมควรอยู่นะครับผมสำหรับ ดวงของชาวราศีเมถุนนะการงานของคุณเนี่ยจัดว่ามันจะดีขึ้นแบบมีความรุ่งโรจน์มากขึ้นแต่การเงินของคุณเนี่ยอาจจะมันอาจจะส่งผลมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนธันวาคมนี้แล้วก็ตามนะผมทำให้คุณมีภาพของการที่จะต้องหมุนเงินนะจะต้องหมุนเงินจะต้องใช้จ่ายอะไรต่างๆแต่โดยรวมๆแล้วนะครับผมคุณก็สามารถที่จะหาเงินมาโฟลกับธุรกิจการงานของคุณหรือว่าโฟลกับครอบครัวของคุณได้อยู่นะครับผมเพียงแต่ว่ามันไม่ได้บอกโอ้โหเงินทองเข้ามาไหลมาเทมาจนทำให้คุณบอกว่าโอ้ยเงินไม่อะไรครับจับ ใช้ไม่ทันเลยขนาดนั้นนะครับผมจะมีความปั่นป่วนจะมีความผันผวนอยู่นะถามว่าจะเป็นยังไงก็จะเป็นเดือนที่คุณมีความมั่นคงกับการเงินอยู่นะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะจะมีเรื่องจะมีภาวะที่จะต้องแบบว่าใช้จ่ายบ้างมีภาวะที่จะต้องหมุนบ้างเงินเข้าเงินออกอยู่อย่างนี้บ้างแต่โดยรวมๆฐานะของคุณหรือว่าการเงินของคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แต่ว่าหลักๆเลยที่บอกนะครับผมต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะผมจะไม่ค่อยมีคนช่วยสักเท่าไหร่สำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนมกราคมนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผม ก็ดูแล้วเป็นดวงที่ค่อนข้างจะเหนื่อยนะแต่ว่าคุณก็จะผ่านมันไปได้อย่างดีนะครับผมด้วยความสามารถของคุณเองนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมอ่ะต่อไปนะผมมาดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนกันบ้างนะครับผมว่าเดือนมกราคมนี้ดวงความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นยังไงนะครับขอดวงความรักของชาวราศีเมถุน ในเดือนมกราคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรัก ของชาวราศีเมถุน ดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะในช่วงประมาณปลายๆเดือนมกราคมนี้ถามว่าความรักของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะที่จะรู้สึกดีรู้สึกมีความอบอุ่นซึ่งกันและกันแต่ในบางคนเนี่ยอาจจะมีภาพของการที่โหยหากับอดีตหรืออาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณต้องไปจมอยู่กับมันมากพอสมควรเช่นกันนะครับผมในบางคนอาจจะเจอกับปัญหาในเรื่องของการที่ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันหรือว่าอาจจะเจอกับคนเก่าเข้ามาพัวพันนำให้คุณต้องเจอกับปัญหาก็เป็นไปได้นะผมเพราะตัวนี้จะมีตีความหมายได้หลายอย่างนะอาจจะเป็นการที่โหยหาไม่มีเวลาให้กันแล้วก็ไม่รู้จะเป็นยังไงทำให้คุณค่อนข้างจะทุกข์แต่ว่าโดยรวมๆคุณมีความสุขนะแบบว่าเหมือนกับว่าวันไหนสุขก็สุขสุขนะผมสุขเป็นแบบว่าเหมือนเจ้าหญิงเหมือนถ้าคุณเป็น ผู้ชายเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะมาทำตัวเจ้าหญิงให้คุณเลยแต่วันไหนที่คุณค่อนข้างจะจมก็ก็จมอยู่กับความทุกข์เช่นกันนะผมจะเป็นลักษณะของการที่สุขๆทุกๆปนๆกันไปในบางวันนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยถือว่าคุณอยู่ในเกณฑ์ดีนะแต่บางคนไม่รู้ว่าถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องระยะทางแล้วทำให้คุณมีปัญหากันก็อาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวเรื่องของคนรักเก่าหรืออาจจะเป็นอะไรใครเข้ามาวุ่นวายกับคนเราของคุณทำให้คุณมีภาพของการที่ยังไม่ได้สุขกับมันเต็มที่อยู่นะครับผมแต่พอเข้าสู่ต้นเดือนมกราคมนะครับผมทิศทางความรักของคุณกลับจะดีขึ้นนะครับผมอาจจะกลับจะดีขึ้นนะถ้าสำหรับคนมีคู่แล้วผมคู่ของคุณจะค่อนข้างที่จะดูแลเอาใจใส่คุณดีมากขึ้นแล้วก็จะมีความซื่อสัตย์กับคุณมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องกับคุณได้มากขึ้นนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมภาพของการที่สุขๆทุกๆเป็นบางวันเนี่ยมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะไม่ไหวแล้วเว้ยถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อก็มันเบื่อนะจะสุขก็ไม่สุขจะทุกข์ก็ไม่ทุกข์อย่างเงี้ยคุณก็เบื่อนะผมก็อาจจะมีภาพของการที่คุณอาจจะพูดกับเขาตรงๆนะผมแล้วเขาก็อาจจะปรับปรุงตัวได้ดีมากขึ้นนะครับผมดูแลเอาใจใส่คุณได้ดีมากขึ้น ซื่อสัตย์กับคุณมากขึ้น แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับคุณมากขึ้น แล้วก็ในเดือนมกราคมนี้จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกถึงความสุขกับความรักได้ดีมากขึ้นนะครับผมเอาเป็น Strength ขึ้นมาอีกแล้วนะผม Strength ขึ้นมาอีกแล้ว Strength นี่ถ้าตีความหมายกับการงานเนี่ยหมายถึงว่าการที่ต้องอดทนพึ่งพาตัวเองเป็นหลักกับการแต่ว่าถ้าตีความหมายความความรักเนี่ยหมายถึงว่ามีการอดทนอดกลั้นซึ่งกันและกันได้ดีมากขึ้น มีการยอมให้กันและกันมากขึ้นนะครับผมมาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะแต่ดูท่าทางชาวเมถุนช่วงนี้เนี่ยจะค่อนข้างจะถูกกับไพ่ Strength นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดวงของคุณค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน แต่ว่าเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะค่อนข้างที่จะมีความอดทนอดกลั้นซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็คนรักของคุณที่ทำตัวไม่ชัดเจนหรือมีปัญหาอะไรต่างๆอะไรขึ้นมาก็ตามนะผมเขาจะทำตัวดีกับคุณมากขึ้น จะอดทนอดกลั้นให้ให้คุณมากขึ้น แล้วก็จะมีภาพของการที่ยอมซึ่งกันและกันได้ดีมากขึ้นในเดือนมกราคมนี้สำหรับชาวราศีเมถุนเกณฑ์ความรักค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีมากพอสมควรนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนเดี๋ยวผมดูให้ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนว่าดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงอีกนะครับในเดือนมกราคมนี้นะครับผม คนรักจะดีวันดีคืนเลยนะครับผมในบางคนไม่รู้ว่าจะเป็นรักทางไกลด้วยหรือเปล่านะครับผมเพราะมีไพ่ของตัวหกดาบขึ้นมาแต่หกดาบนี่ก็หมายถึงว่าความปลงให้กันมากขึ้นปล่อยวางซึ่งกันและกันมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีภาพของการที่เอาใจใส่คุณดีมากขึ้นแล้วก็ทิศทางความรักไปข้างหน้าได้ดีมากขึ้นนะครับผมอ่ะเพราะงั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีเมถุนถ้าสำหรับบางคนนะครับผมถ้าคุณเจอกับภาพของว่าสุขๆดิบๆวันไหนที่ดีก็ดีดีวันไหนที่ทุกข์ก็ทุกข์ทุกข์อยู่นะครับผมหรือว่าความไม่ชัดเจนหรือปัญหาเกี่ยวกับคนรักเก่าหรือมือที่สามอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมคนรักของคุณจะดูแลเอาใจใส่คุณได้ดีมากขึ้นในเดือนมกราคมนี้นะครับผมแล้วก็จะแสดงความชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่มีคู่นะแล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณมีความสุขกับความรักได้มากขึ้นในเดือนมกราคมนี้สำหรับชาวราศีเมถุนสำหรับคนที่มีคู่นะครับ อ่ะต่อไปสำหรับคนโสดกันบ้างนะครับผมคุณสำหรับคนโสดก็เหมือนกันนะครับผมเหมือนกับคนมีคู่นะคุณจะมีลักษณะของการที่เปิดตัวเองมากพอสมควรนะครับผมมีภาพของการที่เออในในคนคุณคุยกับใครก็โอเคแต่ว่าคุณยังมีภาพของการที่สลัดกับอดีตไม่ค่อยจะได้นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีภาพของการที่เหมือนกับบางวันก็มีความสุขนะบางวันคนที่มาคุยกับคุณคุณก็รู้สึกเปิดตัวเองรู้สึกมีความสุขแต่บางวันคุณก็ทุกข์นะบางวันคุณก็โหยหากับความรักเก่าหรือในบางวันคุณก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่คุณคุยเนี่ยมันมันชัดเจนกับคุณหรือเปล่าวะบางวันก็ชัดเจนบางวันก็อะไรต่างๆนะผมอาจจะสำหรับคนโสดนะจะมีภาพของการที่สุขๆทุกๆปนกันไปในช่วงประมาณปลายปลายเดือนธันวาคมนะครับผมแต่พอเข้าสู่ในเดือนต้นเดือนมกราคมนะครับผมคุณกลับจะเจอคนที่มาแล้วแบบมาจริงมาเต็มกับคุณเลยแล้วผมแล้วก็มาให้ความชัดเจนกับคุณมากๆนะผมอาจจะเป็นคนที่ดูแล้วเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะผมไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมแล้วก็น่าจะเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างจะดีซะด้วยนะผมถ้าเป็นเด็กก็เป็นเด็กที่ดูดูมีอายุนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาแล้วก็เปิดเผยแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ชัดเจนมากพอสมควรคนหนึ่งนะครับผมแล้วก็คุณอาจจะได้เจอเขาแล้วก็ทำให้คุณสภาพของการที่สุขๆทุกๆบ้างเหงาๆบ้างดีบ้างอะไรต่างๆของคุณเนี่ยเริ่มจะหายไปนะผมแล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกถึงว่าเฮ้ยคนคนนี้ มาแรงนะมาแรงแล้วก็มาให้ความอบอุ่นกับคุณนะครับผมมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะเป็นคนในเครื่องแบบหรืออาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายก็เป็นไปได้นะผมแล้วเขาก็จะเข้ามาหาคุณประมาณสักต้นต้นเดือนมกราคมเลยนะครับผมอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณได้ได้เจอคนที่มาทำให้คุณรู้สึกถึงความหวังในความรักขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่สุขสุขดิบมานานพอสมควรนะครับผมสำหรับคนที่มีสำหรับคนโสดนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมแล้วก็ทิศทางของความรักของคุณก็ค่อนข้างที่จะไปกันได้ดีนะคุณจะรู้สึกถึงความอ่อนโยนถึงว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะดูแลคุณดีพอสมควรนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะยอมคุณมากพอสมควรคนหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่าเอออยากที่จะลองพัฒนาความสัมพันธ์นะแต่จะเป็นลักษณะของการการสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้หวือหวานะครับผมยังไม่ได้หวือหวาจะเป็นเริ่มเริ่มนะครับผมจะเป็นเริ่มเริ่มจะเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะผมเพราะจะมีไพ่ของตัวหกดาบมากำกับด้วยนะผมแต่จะเป็นคนที่อาจจะทำให้คุณมีความหวังกับความรักได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้เจอเขาตั้งแต่ต้นต้นต้นปีใหม่เลยนะต้นปีใหม่และจะทำให้สภาพของการที่ขึ้นขึ้นลงลงกับความรักทุกบ้างทุกบ้างของคุณเนี่ยหายไปได้เช่นกันนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่นะผมอาจจะทำงานเกี่ยวกับกฎหมายนะแล้วก็มาทำให้คุณมีความหวังกับความรักอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในในเดือนมกราคมนี้อาจจะไม่ได้พัฒนากันรวดเร็วเฮ้ยเป็นแฟนฉันเถอะในเดือนมกราคมนะผมอาจจะเป็นลักษณะของการที่ค่อยเป็นค่อยไปกันซะมากกว่านะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ อ่ะแล้วสำหรับในวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีเมถุนเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ